สวัสดีท่านผู้ฟังทางวิทยุนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมีรายงานเข้ามานะครับว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษนะครับได้เข้าตรวจค้นที่แมนชั่นแห่งหนึ่งนะครับอยู่ในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 6 แล้วก็สามารถตรวจยึดระเบิดลูกเกลี้ยงที่บรรจุอยู่ในลังแล้วก็กระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมากนะครับมีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วนะครับถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะกลับมารายงาน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าโอ้โหเจอทั้งระเบิดเจอทั้งกระสุนเจอทั้ง
ค่ะ อุปกรณ์เสพยา
อุปกรณ์เสพยานะครับเยอะมากนะครับ แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในพื้นที่สภ.บางใหญ่นนทบุรีปรากฏว่าตำรวจไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งแล้วภายในกระเป๋าใบนี้มียาบ้า 104,000 เม็ดนะฮะกระเป๋าใบนี้ถูกวางไว้ที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3นะครับ ซึ่งอาสาจราจรสภ.บางใหญ่ที่ช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรบริเวณนั้นเป็นประจำทุกวันนะครับ คุณสุภโชคชื่นอารมณ์บอกว่าเห็นกระเป๋านี้วางอยู่ตั้งแต่ตอนตี 5แต่ก็ดูแล้วก็เวลาผ่านไปตั้งนานไม่เห็นมีเจ้าของไม่เห็นมีใครมาหยิบกระเป๋าใบนี้สักทีเลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ถือว่า เป็นพลเมืองที่ดีนะฮะเห็นอะไรผิดสังเกตเนี่ยนะครับก็แจ้งตำรวจอย่าเข้าไปหยิบอย่าเข้าไปจับเองนะครับทำอย่างนี้ถูกแล้วฮะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นฮะทางพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ 2-3 วันได้รับแจ้งเบาะแสว่าจะมีการส่งยาบ้าล็อตใหญ่ในพื้นที่แต่ก็ยังไม่ทราบจุดนะครับแต่ก็ได้มีการสั่งให้ตำรวจลงพื้นที่หาข่าวแล้วก็ตรวจอย่างเข้มงวดนะครับขณะที่กล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุก็ไม่สามารถจับภาพคนร้ายได้แต่ก็มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและกล้อง CCTV บริเวณใกล้เคียงตลอดเส้นทางนะครับเพื่อติดตามหาตัวคนร้ายรายนี้นะครับส่วนตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในซอยกิ่งแก้ว 19/1 ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับยึดยาบ้าได้ 1 ล้านเม็ดยาไอซ์อีก 10 กิโลนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับคิดเป็นตัวเงินทั้งหมดเลยนะฮะ230 ล้านบาท ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบตัวการใหญ่นะครับเป็นเจ้าของยาเสพติดล็อตนี้เป็นเครือข่ายใหญ่ที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นผู้สั่งการให้ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ทั้งหมดคอยทำหน้าที่ลำเลียงจากภาคเหนือเข้ามาพักตามแนวปริมณฑลแล้วค่อยส่งต่อให้กับเครือข่ายในกรุงเทพแล้วก็ภาคตะวันออกนะฮะ
มาดูข่าวนี้กันบ้างค่ะ
เรื่องยาเสพติด
นี่ก็ยาเสพติดเหมือนกัน
มีอีกแล้วฮะ
เป็นโจรค่ะ แล้วก็แค้นที่เพื่อนถูกตำรวจจับไปได้
แค้นตำรวจมาก
แค้นตำรวจมากก็เลยส่ง SMS ไปท้าทายนะคะ บอกมาจับเลย ตำรวจไปตามคำขอเลยค่ะ แล้วก็จับได้จริงๆด้วย นี่เรื่องนี้อุทาหรณ์สอนโจรอย่าไปท้าทาย ตำรวจเก่งนะคะ นายธีรพันธ์คำแพงดาวค่ะ อายุ 24 ปีนะคะ เป็นหนึ่งในแก๊งค้ายาบ้าที่หนองคายถูกตำรวจตามจับได้ เพราะว่าพฤติกรรมอันท้าทายของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ส่ง SMS แบบนี้นะคะ ไปถึงตำรวจนายหนึ่งเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทำนองว่าจะจับตายเนี่ยไม่ต้องจับหรอกกล้าแน่ข้ามลาวมาเลยบอกต้องว่าวหลายคือส่งเป็นภาษาอีสานด้วยแน่จริงบอกต้องใส่เสื้อเกราะผมข้ามมาแต่ลาวแล้วแน่จริงมาเลยส่งไปท้าทายแบบนี้นะคะหัวหน้าชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรหนองคายก็เลยแกะรอยจาก
นี่
SMS นี้นะคะไปจนถึงเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งก็คือนายธีรพงษ์วังพรหมที่มนถือโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่นะคะเมื่อติดตามพฤติกรรมก็พบว่าเป็นแก๊งค้ายาบ้าแน่นอนก็เลยไปจับกุมได้ที่บ้านสาลาคำตำบลหินโงมอำเภอเมืองหนองคายพร้อมด้วยยาบ้าอีก90 เม็ดที่ซ่อนไว้ในตัวมีของกลางด้วยนะคะ
อืม
นายธีรพงษ์เนี่ยสารภาพบอกว่าเป็นคนส่ง SMS ไปท้าตำรวจให้ตามมาจับเองนั่นแหละเพราะว่ามันแค้นใจค่ะตำรวจเนี่ยจับสมาชิกในกลุ่มไปก่อนหน้านี้แต่ไม่คิดว่าจะถูกจับจริงๆสิคะแหมส่งไปขนาดนั้น
อืม โอ้โห
นะคะแล้วนอกจากนี้ไม่ได้จับได้คนเดียวด้วยจับนายนรินทร์อินทิกูดแล้วก็นายราชันมาที่สุดเพื่อนร่วมแก๊งได้อีกด้วยนะคะนี่ SMS ไปท้าตำรวจก็เลยจับได้ยกแก๊งเลยค่ะ
นี่ตัวเองไม่โดนคนเดียวลากเพื่อนไปด้วย เกรงว่าเข้าไปในคุกแล้วก็จะโดนเพื่อนคิดบัญชีเลย
ก็ส่ง SMS ไปหลายข้อความซะด้วยสิคะ
ถ้าไม่ส่งก็ไม่ถูกจับ นี่ฮะ แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเหมือนกันนะครับวันนี้ทางศาลอุทธรณ์พิพากษาลดโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตนะครับกับอดีตพันตำรวจโทค้ายาบ้าที่ถูกจับกุมตั้งแต่เมื่อปี 2542 นะครับศาลอาญาอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีที่พันตำรวจโทอภิวุฒิงามสมบัติเป็นจำเลยในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและเป็นข้าราชการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดคดีนี้พันตำรวจโทอภิวุฒิถูกตำรวจสืบสวนนครบาล 1จับกุมพร้อมกับของกลางยาบ้า 1,016,400 เม็ดจากห้องพักแห่งหนึ่งในอาคาร Nice Mansion 2 ถนนประชาอุทิศเขตห้วยขวางเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2542 นะครับศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาว่าจำเลยผิดตามฟ้องลงโทษประหารชีวิตแต่ว่าศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนแล้วเห็นว่าที่ผ่านมาจำเลยได้ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีจึงลดโทษให้เหลือ1 ใน 3 จากโทษประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ค่ะ
นะฮะก็สิ้นอิสรภาพนะฮะ
ไปดูคดีนี้บ้างค่ะวันนี้ตำรวจจับหนุ่มโรคจิตได้คนหนึ่งนะคะไปลักลอบขโมยกางเกงชั้นในของพยาบาลสาวค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะนี่เป็นภาพที่ตำรวจกำลังแบบพยายามค้นหาหัวขโมยที่ย่องเข้าไปที่บ้านพักของพยาบาลสาวโสดรายหนึ่งนะคะ
อืม
จะไปเอากางเกงชั้นในเจ้าตัวพอรู้ว่ามีคนเห็นก็พยายามจะวิ่งหนีไปด้านหน้าของโรงพยาบาลอำเภอทับทันแล้วก็ลงไปหลบซ่อนอยู่ในสระน้ำอยู่ใต้ผักตบชวาเจ้าหน้าที่ก็ไปแหวกจนกระทั่งเจอนะคะไม่รอดสายตาค่ะระดมหน่วยกู้ภัยใช้เรือค้นหาอยู่ร่วม2
ครับ
ชั่วโมงนำตัวขึ้นมาจนได้ในที่สุดนะคะ
โอ้
นี่คือตอนที่เขาไปค้นหาตัวหนีไปอยู่นะคะ
อืม
ต่อมา สอบสวนเนี่ยก็ทราบชื่อว่าชื่อนายประวิตรแม้นพยัคฆ์ค่ะอายุ31 ปีในตัวเนี่ยมีของกลางก็คือกางเกงชั้นใน2 ตัว ไปเอาของเขามาไปขโมยเขามานะคะยอมรับว่าทำมาแล้วหลายครั้งแล้วเลือกขโมยเฉพาะชุดชั้นในของพยาบาลสาว
อืม อืม
ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่ากางเกงชั้นในที่ถูกขโมยส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงชั้นในยี่ห้อดังซะด้วยนะคะนอกจากนี้ตำรวจก็ยังตรวจพบรถจักรยานยนต์ของนายประวิตรที่นำมาจอดปะปนกับรถของญาติผู้ป่วยทะเบียนรถเนี่ยขาดไปตั้งแต่ปี53แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรก็เลยยึดเอาไว้ตรวจสอบ
เออ
เอาไปทำไม
ขโมยไปทำไมคุณวราพร
เอาไปทำไมคะคุณธีระเดี๋ยวว่าจะถามคุณ <laughs> ธีระอยู่นี่แหละ
พอจะวิเคราะห์ได้ไหม
เข้าไปทำไมคะเวลา
ของผมเนี่ยของผมเองเนี่ยนะของผมเองเสาร์อาทิตย์ตากเต็มเลยไม่เห็นมีใครขโมยเลย
ก็ทำคุณธีระทำไม
ตากเต็มเลย
คือศาสตร์แบบ
อยู่ครบตลอด
ล่อเป้าไว้ขนาดนั้น
สารอเปล่าเถอะ
ไม่มีใครสนใจ
นั่นน่ะสิ นะฮะเรื่องของโครงการไข่ไม่ใช่
ค่ะ
ยาแลกไข่
ค่ะ
ช่วงวันที่2ถึงวันที่5กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าได้ยาเป็นจำนวนมากนะครับ4วันเต็มนะครับมีคนเอายาเก่ามาแลกไข่นะครับเกินกว่า17ล้านเม็ดนะครับยาที่เอามาแลกมากที่สุดก็คือยาในกลุ่มโรคเรื้อรังมีทั้งยารักษาโรคเบาหวานนะครับความดันโลหิตสูงนะครับเฉลี่ยแล้วอย่างละ3ล้านกว่าเม็ดนะครับยาลดไขมันในเลือดก็ประมาณ1,200,000 เม็ดที่เหลือก็จะเป็นพวกวิตามินยาแก้ปวดกล้ามเนื้อพาราเซตามอลนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีคนเอายามาแลกไข่เนี่ยมากที่สุดนะครับ
อืม
ทางคุณหมอไพจิตรวราชิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ายาเยอะแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ใส่ใจที่จะใช้ยาตามที่หมอบอกนะครับแล้วก็ไม่ใส่ใจต่อสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับเภสัชกรก็จะคัดแยกยาว่าจะนำกลับไปใช้ได้กี่เม็ดส่วนยาที่ใช้ไม่ได้แล้วก็จะนำไปเผาทำลายเหมือนกับเผาทำลายยาเสพติดนั่นแหละฮะแล้วก็หลังจากโครงการนี้จบแล้วนะครับก็เตรียมต่อยอดในกรุงเทพนะครับคาดว่าจะเริ่มในอีก3เดือนข้างหน้าเพราะว่าที่ผ่านมา
ค่ะ
2-5 เนี่ยแค่76 จังหวัดเฉพาะในต่างจังหวัดนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่เชียงใหม่นะฮะ พบว่าโรงพยาบาลนครพิงค์โรงพยาบาลอำเภอ 24 แห่งแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีก 266 แห่งได้ยากลับคืนมา 100,000 เม็ดนะครับนี่นะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายโรงพยาบาลที่เขายังไม่ส่งยามานะครับอยุธยานะครับไม่มีจำนวนยาแจ้งเข้ามาบอกแต่ว่าแลกไข่ไปเกือบ 100,000 ฟองโอ้โห
อืม
เรียกเก็บยาเก่าได้กว่า 1 คันรถบรรทุก 6 ล้อ
โอ้โหค่ะ
นะ
อืม
อุบลราชธานีนะครับโรงพยาบาลอำเภอเขมราชวันนี้ชาวบ้านหลายร้อยคนมารอแลกยากันเต็มห้องประชุมเลยนะเจ้าหน้าที่ต้องเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่นะครับ ก็จากครอบครัวละ5 ฟองก็ขอลดหน่อยเหลือแค่3 ฟองนะครับชาวบ้านก็เต็มใจรับนะครับดีกว่าเอายาไปทิ้งแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะแสดงว่าคนมาแลกเยอะมาก
อืม โอ้ทำให้เห็นนะคะว่าโอ้โหยาเก่าที่เปรียบเสมือนขยะนี่ยังเก็บเอาไว้กันเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ครับ เอาละครับเราพักช่วงนี้สักครู่นะฮะ